ครับอ่ะไปต่อวันเสาร์วันเสาร์พิมพ์เสาร์มาครับ หมดหรือยังใครเกิดวันเสาร์พิมพ์เสาร์มา หมดแล้วนะ วันเสาร์โอ้โห มีอยู่เลขเดียวด้วยนะขอดูก่อน ตำแหน่งดีมากๆ วันเสาร์ตกตำแหน่งสุภะ ตนุ นี่โคตรแม่นเลย หมอว่ากับวันเสาร์นะครับ สุภะตนุ คนอื่นเป็นไงไม่รู้อะ แต่หมอรู้สึกว่าตรงกับตัวเองมาก สุภะว่าความสุขตนุว่าตัวเราหมายความว่าคนวันเสาร์ในช่วงนี้ มันจะ happy กับตัวเอง หรือมีความสุขได้ง่ายมากกับเรื่องง่ายๆ กินกาแฟคุณตื่นเช้ามาแล้วคุณเฮ้ยทำไมมันดูสดชื่นจังวะคุณกินกาแฟคุณก็จะมีความสุขแล้ว หรือคุณได้ ทำอะไรอ่ะแล้วมันจะมีความสุขง่ายมากเนี่ยตนุสุภาเนี่ย ดูหน้าฉันดิฉันมีความสุขมากเลยฉันรู้สึกว่า คือเอาง่ายๆ มันเป็นช่วงจังหวะของการที่ คนวันเสาร์ได้ตกผลึกเนาะขอยืมภาษาได้ตกผลึกบางอย่างหรือตกความนึกคิดน่ะ หรือความนึกคิดบางอย่างมันได้ถูกกลั่นกรอง ประมวลแล้วว่า ชีวิตเราที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะ ปัญหาประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะ มันจึงกลายเป็นคนวันเสาร์ที่มีความเข้าใจตัวเองมันลุ่มลึกลงไปเพื่อง่ายคุณโตขึ้นในปีนี้ แม้คุณจะแก่แล้วก็ตาม แต่อายุไม่ได้หมายความว่าทำให้เรามีความเข้าใจในชีวิตได้มากขึ้นถูกไหม แต่ในวันหนึ่งที่เรามันอยู่ๆก็ ไม่ใช่การปล่อยวางนะคุณปล่อยวางไม่ได้ครับ คุณยังต้องเจอปัญหาคุณยังต้องเจอคนคุณยังรับผิดชอบคุณปล่อยไม่ได้อย่าไปปล่อยวาง แต่ให้คุณจับ แล้ววาง จับ แล้ววางเห็นไหมถ้าปล่อยวางมันไม่ได้จับไปเลย มันไม่ได้จับไม่ได้เพราะคุณไม่ได้เป็นนักบวชนี่ คุณปล่อยวางคุณต้องไปบวชครับเข้าป่าแล้วไม่เอาอะไรแล้วนะ แต่คุณเป็นคนธรรมดาเป็นชาวบ้านเป็นคนทำหากินคุณต้องจับ แล้วรู้มันอ๋อรู้แล้วอ๋อ วางละอันนี้รู้ละสิ่งนี้ไม่เอาละหรือจะเอาก็ได้นะถ้าเอาก็จับมารู้แล้วเห็นไหมจะเอามันก็ได้ ต่อมาไอ้นี่เข้ามา รู้แล้วมันใช้ยังไงก็วางไปเก็บเข้าที่ของมัน เนี่ยแหละครับคือ ตัวอย่างได้ไหมของคำว่ามีความเข้าใจตัวเอง ถึงบอกว่าวันเสาร์ ในช่วงนี้แล้วหมอขอให้ inner เนี้ยเป็น inner ที่เป็นสารตั้งต้นในปีต่อไปนะครับใครที่เกิดสิ่งนี้ขึ้นกับตัวเองได้แล้วเนี่ยมันจะคือพลังงานที่หล่อเลี้ยงเราให้เราเข้าใจตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปเราอยากมีอยากได้อยากเป็นอะไรมันจะสำเร็จง่าย ต่อแบบนี้เลย ความ happy หรือการมีความสุขกับตัวเองด้วยความเข้าใจ อะไรง่ายๆเนี่ยมันคือขุมทรัพย์มันคือพลังงานมันคือจะบอกภาษาเขามหาปัญญาก็ได้ คนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ครับมีความสุขครับ คนแบบนี้เจอเรื่องทุกข์ร้อนเจอเรื่องอะไรยากๆผ่านง่ายมากครับ ใครเขาเป็นอะไรกันเราจะผ่านง่ายมากอ่ะแบบนี้นะครับคนวันเสาร์ เป็นเรื่องโชคลาภ ในเมื่อคน วันเสาร์ไวเวชั่นได้แบบนี้จึงบอกว่าไม่มีอะไรมาล็อกคุณได้ครับ มันจะอินดี้มากคุณจะอยู่ก็คุณก็จะได้เลขเฮ้ยอยากได้เลขนี้ว่ะชอบเลขนี้ เอ้ยมันมีคนขายลอตเตอรี่แผงเอ้ยเมื่อคืนฝันนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ ฝันว่าเฮ้ย <laughs> เนี่ยมาอะไรมา พูดถึงเรื่องพูดเรื่องเลขจำได้เลยว่าตัวเองฝันอันนี้เดี๋ยวอูไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะค่อยมาอย่าเพิ่งไปเร่งมันแต่เป็นภาพขึ้นมาแล้วว่าเมื่อคืนฝันถึงเลขลอตเตอรี่ เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวจะเอาไปให้นะอันนี้ไม่ใช่ของหมอหรอกหมอต้องให้ทุกคน มีคนเดินมาซื้อมาขายลอตเตอรี่ เราก็ไม่ได้ คือปกติก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้อยากซื้อแต่ตอนนั้นก็อยากซื้อเพราะอยากช่วยเขาเห็นไหมมันจะอารมณ์แบบเนี้ย พี่จกมาให้หนูใบหนึ่งก็ มาถูกซะงั้น อะไรแบบนี้นะครับจึงบอกว่าหมอจะไม่ล็อกวันเสาร์นะครับว่าเลขจะมาจากไหนแต่ให้คุณ สั่นสะเทือนความเป็นตัวคุณแบบนี้ที่มันมีความสุขง่ายๆเข้าใจโลกง่ายๆเข้าใจชีวิตตัวเราง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะนำพาชีวิตคุณไปเจอตัวเองแต่ให้ เมาส์นิดนึงเลขมันจะมาจากความเป็นตัวเราอะแหละ เลขจะมาจากความเป็นตัวเรานะครับโดยเฉพาะความเป็นตัวเราในอารมณ์ที่ปกติ เนี่ยมันจะสบายใจแบบนี้นะครับแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ โชคดีอารมณ์นี้นะครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เลข นำโชคของคนวันเสาร์ เลข นำโชค ของคนวันเสาร์ ให้เลข7กับเลข9ครับ แอดมินพิมพ์สรุปนะใครจับประเด็นได้พิมพ์สรุปให้เพื่อนๆหน่อยนะครับที่มาที่หลังนะครับ ให้เลข7กับเลข9ครับ จบ